เว้ยสบายดีเฮ็ดหยังนี่น่ะถอดไคๆบ่เป็นเห็ดเบิ่งน่ะเลยมาเลยอายูสิเป็นตากินอยู่บ่นี่ไผมันบ่ค่อยแห้งเนาะสักทีน้มันบ่น่ะเอาแล้วพี่น้องกราบสบายดีพ่อพี่น้องฟังลาว และสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนัมเดอร์มันนี้มาพอกันคือเก่าอีกแล้วกับซองย t u b บบ่าวพรสตูดิโอนพี่น้องเนาะซึ่งสําหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาน้องอาเบยน์นพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวพรก็บบได้มาหาเพ่นหลายวันนพี่น้องตั้งแต่วันที่13เมษานพุลนะ่ละเนาะวันที่13เมษาบ่าวพรก็ได้เดินทางกลับหลังจากอันทางสร้างประเทศอันโค้งลังคาน้ำสั่งบาดาลน,นพี่น้องเนาะ ซึ่งวันที่17เมื่อนี้นพดงพ่อๆก็ได้เดินทางมาอีกครั้งนพดงเนาะก็คือจะเดินทางมาอัปเดตน้องเบยอะไรนพดงว่าหลังจากอันซุมเฮาบริไดมาเพิ่นกินอยู่จังใดนพดงเนาะเพิ่นกินอยู่จังใดเพิ่นไปใส่เนาะก็คือทางเวลาเนี่ยกับบริไดเอาเพิ่นเมือนำเดนพดงก็คือปล่อยให้เพิ่นอยู่เพื่อนควบเพิ่นเองเนาะซส่งกามีทั้งชาวบ้านนพี่ดงทั้งแม่ๆป้าๆเพิ่นมาลินนำนพดงมากันดีๆเพิ่นเดี๋ยวสิเขาไปสอบถามิดก่อนเนาะ อ่ะสบายดีเด้อป้าแม่แม่เนาะสบายดีอ<ม>่าม,มามา,มาลิ้นน้ำนอกเบยบ่แม่แม่เนาะเบยก <c oughs> ะไปลิ้นน้ำเห่านี่แหละแต่ละมือแต่ละมือแบบว่าสงการมันมีมองไปลิ้นนะแบบคน่าเฮาเงาเฮาเมื่อยแบบเมื่อยเฮายูบดงงยูป่าละแบบว่าคืออย่ามอคอยลงไปคายเครื่องก็ไปนั่งอยู่น้ำบ่มีผักก็มีพวกแล้วไปอยู่น้ำพวกแม่แม่ป้าป่านี่แหละ มาอยู่ดดวยกันไปไสกันไปนํากันแหละกับลูกสาวแม่แม่และลิีนนํากัน oh. แบบว่าเพื่อนว่าวเมื่ออยู่ดงอยู่ป่าแล้วให้กระเปิดความสุขคืออยากอยู่แบบนี้มีความสุขแน่กินยังก็ได้กินแต่คนเอากินนะกินประเภทอันรองอาขายนะเพื่อนก็เอากินเพื่อนซื้ออยู่เปล่ะผ่มีเงิน <laughs> <laughs> กับสาวบ่าๆกับยูกับแม่ป้านี่แหละกับลูกสาวแม่กับสามคนนั่งลินนั่งหัวน้ำก็มียังดอกก็คือปล่อยเพิ่นอยู่อยูเฮือนเดียวให้ยูเฮือนผู้เดียวเพิ่นว่าเอากันเงาเพิ่นกะอยากมีความสุขปีใหม่ปีละครังเพิ่นกะอยากมันเปิดจิตเปิดใจให้มีสว่างจิตสว่างใจเนาะคนมันเงาเนาะ ก็ต้องไปนําเอืยน้าน้องประมาณนี้คนมันอยู่แต่บ้านมันเงาได้มันมีความสุขได้มันกดดันตัวเองม่ได้ได้ต้องมีความสุขอียังแบบม่มียังกับแบบป้าในบอกว่าเออบเป็นยังดอกเอ็ซี่กับใจดีอยู่เขาก็ดูแลเจ้าตะลออก็คือนอกพี่น้องกะทางสุมเฮากะ ่อยเพึ่นอยู่เพื่อนเนาะหลังจากมีเพื่อนเป็นของตัวเองกะกะจักจักมือแล้วตั้งตั้งแต่วันที่สิบสามแมนแมนวันจมูกี้วันที่สิบเจ็ดจักวันแหละติดปลายเนาะสามวันแล้วเออสามวันเนาะสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสามวันกว่ากว่าเป็นกาว่าไม่ป้าเอ้ยเฮาไ่อยากไปลิ้นไซเราอยากไปลิ้นน้ำไปเจ้าเอ้อกลับไป บางทีกัขับรถไทยให้ไมมป้านี่แหละงักงักงกย่างเข่าขับรถไทยไปคลายเครื่องกับเจ้าอย่กเออย่างอะไรก็งักงอกขับให้เซพนอยู่เซนี่มอคคอยอยู่ขัวจมนี่เนี้ยของมันสิเขาไปหาไผ่กับมันมันบรฮานแบบคนบเคยไปอันอันยุ่งไผ่เนาะเคยละกวนไผ่าเบบยังกันแบบคือมอคคอยนี่มีย่างกับไหมป้ามีย่างกับไม่ป้าเอาผัดปลาด้ลังเกียจเอาหางปลด้ลังเกียจผู้ใด แบบคือสบายสบายนะแบบจิตใจเฮาแบบคือแ,แต่ช่วครา,าลูกหลานมีความสุขสมีเฮาก็มีกำลังใจแต่เฮากาับบุคคลเห็นเนยเห็น,หนว่าอยู่ไกลๆหรือบุคคลเห็น<อ>เห็นยุ่งเห็นยุ่เขาบบบแบบเป็นลูกผูนน้นั้นผู้นี่ว่ามีแต่ยุ่งยุ่ป่าแต่ยังบคุคคลเห็นหากะน,นี้แล้วก็เห็นเราก็เคยเห็นนี่บุคคลเห็นผู้นี้บรเคยไปค่อยนี้เคยไปเอาละค่อยไปยังเราไปโคแถวโค <ด>เราะบะกาศเขา้าบานดอตอนตอน,อต,อนตอนอยู่ป่าอยู่ดงความหมายตอนนั้นอโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาเพื่นก่อนเด้อจ้าจังเนาะพี่น้องกะทั้งแม่แม่ป,ป้าป้าเพื่นมาอันมามาลิ่นน้ำนองเบยอ,อยู่สันซะปล่อยให้เพื่อนอยู่เองสองสามวันเนะพี่น้อง อ่าโซผลเฮ็ดดังเด้อ๋อบ่เป็นเห็ดตายครับแม่สบายนี้น้องเบยสบายดีเฮ็ดหยังนี่น่ะอดไ่ไก่บ่เป็นเ็ดเบิ่งน่ะเลมอายสิเป็นตากินอยู่บ่นี่ไผมันบ่ค่อยแห้งเนาะสักกะีน้ำมันบ่นั่นน่ะ ต้แกงเอาโมเมนต์ทอดทอดไข่ไก่เนาะพี่น้องเกิเหตุกินเองแล้วเนาะพี่น้องหลังจากสุมหาหาเฮาให้เพิ่นอยู่เฮือนสามวันเนาะเกิเหตุกินเองอะไรพงไงง่ายไปเล่นใช้สงการนะ่ะไปลิ่มขวดจอมขวดจมกับแม่แม่ป้าป้านั่นบ่๋อ,อ ตากินอยู uh, to <laughs> <Pop> <unto sadly> yeah, well, um ่บ่แม่นเป็นตากินอยู่รอให้มันอันสุกก่อนเฮ็ดได๋คือจักไปใส่เป็นนัวจักไปใส่เฮ็ดกินครั้งแรกบ่นี่ใส่มก็ได้เนาะดนะเวลาไฟฮ้อนมันก็สินะจริงๆนะบ่จริงๆแล้วน่ะต้องอันนั้นน้องเบยอ่าต้องใส่น้ํามันให้มันจาดแล้วจังเอาไข่ลง เดี๋ยวปฎิทีลงนากันเนาะธรรมดามันเห็ดกินครั้งแรกเพื่อนนาะพี่น้อง,องเห็ดกินเองเนาะเห็ดกินแดงใครสิเห็ดแดงงั้นล่ะเห็ดกินเองเดดเกันแล้วบ้านนึงข้าวกินเองสุกแล้วนะปลาปะอืมคำมันพองขึ้นแล้วก็สุกเลย ลายคนห้องคอมาเนาะน้ำสั่งปิ่นไปทั้งนี้เปินปะนาทีสุดกับปิ่นมาแล้วพี่น้องมึงเนี่ยปิ่นเรียบร้อยคือแหนบันข่อยกินมาแล้วข่อยนะบอาลาได้สัจังหวะ บอลาเพิ่นบุหูว่าเพิ่นสีมาเมื่อไรแต่ว่าอันนี้เมื่อกี้นี้ได้มาเลยฮะเมื่อกี้นี้มาอยู่ไพมาบอลาว,าว้าไปอะไรโทรไปหาเฮาอยู่บ้านเฮาเข้าไปหาพอโบเห็นเอ็ดอยู่หอยรถดเหลือยู่ม่นบอแต่เดี๋ยวนี้จากเราไปใส่ไคือจังหวะเพิ่นว่าอันเกียวเข่าหน้าแซงกว่า เป็นเ,นเนนี่บ่อะไรสิตามากินนี่บ่อมะหุงอ้อาวแล้วพี่น้องเดี๋ยวอันพาเบิ่งอันาพาเบิ่งราคาน้ำสั่งประดานก่อน นองเบยไปทางใดเด้ว่ะน้าพี่น้องประพรมกระคิดอยู่ได้ว่าเพิ่นสีรอดบอเพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นก็อยู่ได้น้พี่น้องอยู่ได้ทางป้าป้าเพิ่นก็บอกว่างเวลาสงการก็ไปลินนะ่งเพิ่นไปขับรถไทยให้ไปขับรถไทยให้อนาให้เพิ่นไปขายเรื่อนขายของ เดยบตอนนี้เป็นตา,าบอยู่ับเเป็นตากินเหรอะได้ไแซอ่บ จางบอกจางกินได้อยู่เข้าหนึ่งเมือ่อใดเมื่อวานหรือเมื่อเดือเมื่อซ้าวเมื่อช้าวือ,วอ,วอ,อเปล่าแสดงว่าเริ่มหนึ่งเข่ากินเองแล้วได้เนาะเครื่องปรุงก็นี่เดี๋ยวครบสุด เงอรเ่าไหร่ใครหอยตายอากาศ้หนเนาะ ไข่ผู้ได้ซื้อมาให้น้องเบยมาบุญเราซื้อเป็นแตะมาให้เห็นป่โอ้เยื่อช่องหน่วยนั่นป่ะอ๋อสแสดงว่าสงการกินแต่ไข่นี่แหละเนาะอ๋อสงการสามสี่วันกินแต่ไข่ น้ำเนี่ยไปซื้อเองบ่ะไม่บุซื้อมาให้อ้ผู้เดียวกินนี่เฮงยุ่นะอพี่น้องประมาณอาทิตย์เกือบอาทิตย์กแหลครับอากาศอากาศ่ฮ้อนะฮะซาบุญแม่บุญมาเมือ่อใดมาช่วงสงการนะบ่ เป็นแต่แซ่บเนาะหิวเขาวาว่าเบิดบอกกินข้าวเศร้าหรือข้าวเที่ยงอนี่น้องเบยข้าวเศร้าข้าวเศร้า <c oughs> ซึ่งมบบาพร้อมกับตั้งแต่เมื่อวันที่13เราเห็นน้องกับเป็นไข่เลยกับบริได้ไปที่ไหนนอนพักผ่อนอยู่เหือนดิหแล้บวบ่าเปิดหอนเนาะ เอ้านภีน้องเดี๋ยวสิพาแวะมาเบิ่งลังคานำสั่งบะดานองเบย์ก่อนเนาะซึ่งเอ๊ซีลายๆทางกับอมิมนมาอกว่าสั่งคนก่อนเห็ดชิพานอยู่บ่เขิดว่เนาะเห็ดกระท่อมก็ยังบบผ่านนพีน้องเนาะเพินเว้าหลายๆคนกับอมิมนมากะผ่านบบผ่านกับเบิ่งเอนานพีน้องเบิ่งเอา เป็นจังไงเนาะตามที่พุพเบิ่งกะกะไส้ได้อยู่เนาะพี่น้องไส้ได้อยู่ประมาณ50-60เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นตั้งเนาะเพิ่นเพิ่นพอไส้ระดับน้ำอะไรนะพี่น้องเนาะพอไส้ระดับน้ำกอไส้ระดับน้ำเนี่ยมันจะตรงกว่านี้อันนี้กะบริษัทรายนะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งราคาอันจ้างจากที่พเอิได้ยินเงินแววก็คือขึ้วมาเจ็ดแสนหมด จ้างจ้างประเทศนี่นะมูร่วมข่าไหมเนะี่ยข่าไหมนี่ก็แพงข่าไหมเนาะตัวละห้าสิบนะพี่น้องส่วนเสาอันนี้ก็ต้นละสามเซนเนาะหลายๆคนก็นว่าอยากต่ำเกินไปแน่ยังประมาณนี้เวลาอันคูนดินก็ดิเงให้อยากต่ำเกินว่านะและส่วนอนาณาเทพพื้นี่คือจังหวะทั้งวลาเกินว่ายัางเรือง,งบอยู่สี่แซนกีบนะพี่น้อง สี่แสนกีดกัสุกไซได้แต่ปูนอะไรเนาะพี่น้องพวกทรายพวกหินนี่งโได้เนาะงบสี่แสนเพื่อว่าส่วนน้ำมะพร้าวกะมีงบอยู่สามร้อยห้าสิบบาทเองเนาะพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทเป็นคลองหน้าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพื่อโอนมาตั้งแต่หลายวันก่อนที่แรกเพื่อโอนมานาะเพื่อว่าอยากให้อันนี่แหละซื้ออันนี้มาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง มาเปลี่ยนแล้วก็ยกขึ้นแล้วที่นี่แหละมาแล้วก็ทางพอลาเผนจัดการเลยเนาะเผนจัดการแล้วก็เลยหมดเงินเพิ่นกับยังเรืออยู่ลำพหนสามร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทนี่ก็มพรกับสี่เอาไว้นี่แหละเอาไว้สมทบการสร้างในสถานที่ของน้องเบย์ต่อเนาะกับสี่ซื้อของงอมาใส่ในลายคนกับยังให้อนาจะให้ใส่ไม่กระดึงเอามันจังบนนัก ซึ่งบุพเพอร์ามอลไรนะพี่น้องธามผู้ที่เห็ดอันโครกหลังคาลำส่างบดานเพิ่นก็บอกว่าเห็ดบ,เบเ่เป็นเพิ่นวยถึงเห็ดเป็นเพิ่นก็อยากได้แพงนะพี่น้องเพิ่นอยากได้ประมาณสี่ห้าแสนพุ่นนะก็ลเลยว่าโอ้แพงพอด้วบุลากระดมแสนสองแสนก็ับเพอเห็ดอยู่แบบใส่ไม้กระเดื่องขนาดเนานะและการเรื่องเฮือนของน้องเบย์นี่ยังบุพทันได้อ่าในช่องบุพพรยังบุพทันได้อ่าได้ยินข่าวว่ามีมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางช่องบุลาเขาบอกว่า ก็จะวารวิธชุมการ่นจะผู้ใหญ่จะดีจะสมทบเรื่องเสาเนาะอันนี้ก็รอดติดตามกันต่อไปนะพี่น้องว่าซีมียังเปลี่ยนแปลงเนะาะซึงบรรยากาศาก็ฮ้อนๆ้อนาะพี่น้องหมือนีนเบิองแนนผลก็คือนะชิตกนี่แหละซึ่งพร้พรก็หลังจากเมื่อแต่พี่วันที่ิ3ซามิซาก็กปิดไข่นะพี่น้องเปิดไข่ก็บ่ริ้ผลิะเลย3มมือนอนผักพ่อรปิดไข่เฮาก็พื้นเนี่ย มื่อนี้เมื่อนี้วันที่17กับพืนเล็กน้อยนะพี่น้องพืชเล็กน้อยเลยเลยมาหา,าอัปเดตน้องอบเบยเนาะเป็ดไข่ต้อนรับปีใหม่เลยบ่พอนกันนะส่วนน้องอบเบยก็เพิ่ณไปซักเบตเนาะกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในสถานที่เพื่อนน้องเบยกบ็ยังพอทันยังมียังเปลี่ยนแปลงเนาะ ทีแรกก็ขึ้น dings, มาหาเพื่อนก็อยากมาเบิ่งเพื่อนอทไหว่วเพื่อนอยู่จังใดเนาะหลังจากปล่อยเพื่อนอยู่ตาลพังมาพี่น้องเพื่อนก็อยู่ได้เนาะเพื่อนก็นึ่งเข้าแล้วก็ทอดไข่กินเองทอดไข่ก็ยังพระท่านเป็นประดอกเพื่อนก็ได้เพราะว่าเพื่อนเขาก็เคยเห็นครั้งแรกเนาะอ่ะประมาณนี่นะพี่น้องแล้วก็ส่วนประตูนี่ก็ยังพระท่านได้มีเนาะพอทงมาพรอก็เบิดงบก่อนยังบระทันได้มีประตูเข้าเนาะประมาณนี่ เอาน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาพร้อมกับิได้คอตูจบคลิปพงเ่านี้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวติดตามอีพีต่อไปนะพี่น้องทาวามี้ยังเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอนาลงเบย์ก็สิได้อัปเดตให้เอฟซีบึกน้กันเนาะเอา้าพี่น้องไปก่อนสบายดีและสวัสดี